สวัสดีครับ ผมดากอนพาวเวอร์เรนเจอร์นะครับผมนะหลังจากห่างหายไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ วันนี้จะพาพี่ๆไปชม ร้านในดวงใจนะครับ ที่ตึกแดงนะครับผมนะอาจจะมีสักประมาณ 4-5 ร้านนะครับผมนะพาพี่ๆไปรู้จักแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้จะปัก IG ไว้ให้ด้วยนะครับผมนะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันนะครับผมนะรอแก๊ปก่อนนะครับเจอกันครับ
ถึงแล้วนะครับที่ตึกแดงนะครับ ปกติก็จะเริ่มเดินจากชั้น 3 ก่อนนะยิงนะ เดี๋ยวขึ้นไปพร้อมกันนะครับผมนะเจอกันครับ วันนี้เป็นวันธรรมดา ร้านหรือว่า ช็อปดีๆอาจจะมีไม่เยอะมากนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูครับ ร้านที่ผมจะพาไปก็จะเป็นร้านที่มันอยู่ในสายนะครับพวกสเก็ตเซิร์ฟหรือว่าเป็นพวกวงดนตรีพวกพระหรือว่าอย่างอื่นนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะพาไปชมพวกแบบร้านในดวงใจ สักวันนี้สัก 4-5 ร้านนะครับผม ชั้น 3 ก่อนเลยพี่เดี๋ยวไล่ไปทีละชั้นนะครับ ร้านแรกก็ร้านพี่ผมเองนะครับ Stussy พวก Stussy Supreme นะครับมีเยอะมากนะพี่ลองเข้ามาดูได้นะครับ ส่วนใหญ่เป็นวินเทจหมดเลยนะ ดู นี่นะ ดู Supreme ตัวนี้ดิ
עצוב לי מאוד,
โคตรสวยนะ ให้ดูเรื่อยๆนะครับ นี่ แล้วก็พวกประเภทพวกวงดนตรีนะครับพี่พวกวงดนตรีนะครับ ดู นี่นะพี่ตัวสุดๆมีให้เห็นนะพี่ 20,000 30,000 หรือว่าพวกหลัก 2-3 พันหรือว่าใครจะตัดของไปขายนะครับดูได้หมดนะพี่วงดนตรีหรือว่าอะไรนะครับ ฝากหน่อยนะพี่นะ โอ้นี่สวยจัด การ์ตูนกำลังมานะครับพี่นี่ feel ดีมีทุกอย่างนี่หลักร้อยก็มีนี่บังซูลูกพี่ผม อันนี้ร้านบังซูนะครับนี่พามาดูดินแดนมหัศจรรย์ เสื้อเด็กพี่ดูเสื้อเด็ก นี่ ผ้าบางนะครับ
บอกไปสิ
แล้วดูด้านในดิอิง สุดละ พูดได้คือร้านที่แบบชอบมากแล้วมีทุกอย่าง ทุกอย่างที่นี่คือมีหมดอ่ะสเก็ตเซิร์ฟ DC 90 ดูแล้วเป็นลายโปรเห็นไหมพี่ Lucky 13 มีหมดนี่สเก็ตพี่ เฮ้ยเซิร์ฟหรือเปล่า นี่ ดูลายโปร มีเยอะมากนะครับผมนะร้านมึงซูนะครับนี่วงปี 2000 ต้นนะครับแล้วก็ที่เจ๋งๆนะพี่เป็นพวกเสื้อเด็กผ้าบางเด็กอย่างเงี้ย และคือเป็นตรงยุคหมดเลยนะ80 70เนี่ยดูดิ เนี่ยพี่ดูดิ ไอ้เหี้ยนี่น่ารักจัดดูป้ายดิ ไอ้เหี้ยตัวนี้ดีจัด ตัวนี้ดีจัดเลยนะครับ อันบางซูบางซูนะครับแล้วผมพาไปดูเลขล็อกนะครับผมด้านหน้านะครับ อุ้ยฮาร์เลย์ปีลึก ผับบาง เยอะจริงๆว่ะของสวยๆนะครับ บางซูแล้วก็นี่ร้านหนึ่งนะครับ ลูกพี่ผมเอ้า ลูกพี่ลีนผมยังไม่มาเหรอครับโอ้ร้านนี้ เดี๋ยวรอมาก่อนพี่เดี๋ยวพามานะครับพวกสายแบบพวกโบลิ่งเลยอนนะครับ แล้วก็นี่ครับ ร้านลูกพี่ผมอีกร้านหนึ่งนะครับผม ลูกพี่เยอะลูกพี่เยอะครับ ร้านนี้ไม่ต้องกลัวครับ I don't care I have มรดกครับ เพชรครับร้านไข่วะเนี่ย แม่งทำไมมันผ้าเยอะอย่างเงี้ยนะ พี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายทำหน่อยนะครับ
เอาเลยครับ
อุ้ย เฮ้ย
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 เฮ้ย โอ้โหตายแล้วอย่างนี้
มีอีกตัวนี่
เกินไป อันนี้เป็นร้านขายงานอาร์ตที่มีสเก็ตนิดหน่อยใช่ไหม
นิดหน่อย
โอเค
พอมี
พอมีครับ Master Art นะครับผมนะคือบอกเลยว่า FC ร้านนี้เยอะนะผมถ่ายไปรอบที่แล้วนี่คือถามกันให้เริ่มดูดิ อีซี่กุงอีซี่เกียวนะครับพี่ดูดิอันนี้ดูตามมือเลยพี่ของสวยๆเยอะมากนะครับอันนี้ Fiction Clothing โอ้อันนี้เป็นพวกแบรนด์สเก็ตนะครับ นี่พี่มีเยอะมากนะครับลองดูได้เฮ้ยอันนี้สวย แบทแมทนะครับ โอ้อันนี้ดีนะครับ อาจจะหาที่มันชอบนะครับเพราะบางอย่างที่มีก็อาจจะไม่ได้เอาไปนะครับวันนี้โอ้ ไนกี้นี่สวยจัง อุ้ย ทีเด็ดนะแล้วลองดูร้อยลองดูวินเทจนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสับก่อนนะครับได้อะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ก็ตัวแรกนะครับอินุยาชะ ก็จะเป็นไซส์ใส่หน่อยเท่าไหร่นะพี่
เอา500
500นะครับอย่างนี้ก็
รู้เรื่อง
ลุย มีอีกไหมเนี่ยลูกพี่อย่างเงี้ย ที่มันเอาแบบ500ขาย 2-3 พันอย่างเงี้ย นี่
ต้องลองดู
<laughs> อุ้ยเกมอะไรอ่ะ
กระบอ
โอ้โหทำงานกับผมได้อะเมื่อก่อนน่ะ ทั้งวันนะไม่ต้องไปไหนแล้วกรบอ่ะจริง แล้วดูดิ70กระดุมโบลิ่ง 4,000 อู้ ขอนอนตัดสินใจสักวันสองวันนะพี่ แต่ถูกใจจัดเลยพี่อันเนี้ย
ก็พรุ่งนี้มันมีเทใช่ปะล่ะ พี่ไม่เอาไป
เอาไปออก นี่ร้านลูกพี่ผ้าคลุมผ้าขาวเยอะว่ะสวยๆมันๆนะครับ พวกงานออเดอร์ญี่ปุ่นพวกบัตรไวเซอร์พวกผ้าขาวนะครับ เนี่ยนิวพอร์ตอย่างเงี้ยพี่แล้วก็พวกมวยปั้มพวกงาน art photography ดาวลุงดาลีเนี่ยลองดูได้นะครับ เยอะครับพี่ร้านนี้ ทีเด็ด
แม่งรวมนาน ถ้าเอาถ้ามาเอา
นี่สวยนะ
น่าจะหาได้มาก
ก็ชา สีแม่งแปดไปหน่อยนะ นี่ร้านพี่ผมนะครับพี่บอสนะครับ
กันสีพี่ว่ามัน ใช่มันต่างกันสีบล็อกเดียวกันไหมน่าจะบล็อกเดียวกันด้วย บล็อกเดียวกันแหละ
อันนั้นป้ายบินเหรอพี่หรือว่ายังมีอ่ะ
แต่ตัวนั้นป้ายบินเว้ย เออบล็อกเดียวกันเพราะว่าตัวนั้นตัวนี้มันจะเกือบจะชิดคอนะตัวนั้นมันเลยคอลงมาพี่ว่าบล็อกเดียวกัน แต่พี่ว่าตัวนี้องค์ประกอบดีกว่า
นะครับก๊อตโคเคนเอาไปใส่เท่ ดูเรื่องครับพี่บอสโอนครับ
ผมครับ เดี๋ยวพี่จะดูให้มา
ครับผม นี่ชั้น4นะครับเดี๋ยวพาไปร้านประจำ ไปดูกันว่ามีอะไรนะครับผม4 กับ 5แหละที่แบบว่าได้ของเยอะๆส่วนใหญ่นะ ของมันเยอะวันนี้จะออกเงียบๆหน่อยเพราะเรามาวันพุธนั่นเองนะ นี่
ประมาณ ML
แมมโบ้แมมโบ้
ได้แล้วล่ะ
โอ้โหสวยเลยอ่ะ เท่าไหร่ล่ะครับพี่จิมพี่
เอา15พอจาก2,000
วางเลย
ไม่ได้ผลนะ
สีโคตรดีเลย
พี่ฝันไม่แซมอ่ะ
ครับ พวกเซิร์ฟมีตัวไหนอีกบ้างไหมครับพี่จิม
เซิร์ฟ มีแต่พวก OP อะน้อง
ขอดูหน่อยได้ไหมครับพี่
ได้ แล้วก็มีแจ็คเก็ต
พวกถ้าเป็นพวกแจ็คเก็ตพวก Billabong ควิกอะไรเงี้ยพี่แซมสวัสดีครับเพิ่งมาเหรอพี่
แซมมีปะแจ็คเก็ต Billabong
ขอดูหน่อยได้ไหมพี่ไม่ได้เอามา
ไม่
วัดมืออีกตัวหนึ่ง เมมโบ
เมมเต็มอ่ะ 1,200แบ่งก้อนไป
นี่ครับ
ได้ไปครับ
ผมเดี๋ยวผมวนมาดูครับพี่ผมครับผมครับ
ได้ครับ ได้ครับ ครับผม
นี่ก็ ฮัตบอยฮัตบอยนะครับพี่จิมฮัตบอย พี่จิมก็เป็น มือกีตาร์หรือมือเบสนะครับของฮัตบอยนะครับ อุ้ย ไม่มา พี่เคน ผมมาหาพี่นะเนี่ย โอ้โหจบจัดวันนี้ถือกล้องมาด้วยเสียดายเลยพี่เคน รอบหน้าแล้วกันครับพี่ <laughs> ย้ายไปดูพระ ถูกใจว่ะไปดูพระเฉยเลยลูกพี่ เผื่อมี Quiksilver หรือว่าพวกอะไรพวกนี้ Billabong นะ เก่าเมื่อกี้ได้นี่มาน่ารักแต่ Solitude in Beat เป็นแผ่นเสียงเล็กรอบที่แล้วซื้อเนวาน่ากับอะไรไปนะเอง Radiohead นี่เดี๋ยวลองดูกันนะครับ จะดู มาถามพี่เขาก่อน อ๋อ ของยังหายากมากนะวันนี้นะเองนะ พาไปชั้น5ดีกว่าพาไปหาร้านรุ่นน้องนะครับ ของดีเหมือนกัน พวกเซิร์ฟพวกสเก็ตนะครับ ร้านรุ่นน้องนะครับ นี่ดู 3B 30 5A 30เนี่ย พวกสเก็ตเซิร์ฟนะครับผมนะ สวยๆเยอะนะครับแต่ขออนุญาตดูก่อนนะครับ อันนี้สวยยังไงวะเอง ป้ายเทพด้วย อย่างนี้ต้องโดน นี่ลองรอดูก่อนนะครับ เซิร์ฟสเก็ตช่วงนี้จริงๆเป็นช่วงที่หาของยากมากนะยิงนะ คือไปไหนจากเมื่อก่อนนี้ได้ทุกวันนี้หายากมากๆแบบยอมรับพูดตรงๆเลยพี่ว่าทุกวันนี้หายากมากราคาสูงขึ้นคือ ถูกต้องเลยนะเองนะเพราะว่ามันหายากจริงๆนะครับ ขออนุญาตหาดูของก่อนนะครับ
ใส่เองใส่เอง
โอ้อันนี้หายากจริง
90ไง
อันนี้ยากจริงๆอันนี้หายากมากยอมรับโอ้อันนี้ดีจริงว่ะ
ชอบชอบ
เหี้ยขึ้นเลย ก็เท่
เอาเชิญมา
เดี๋ยวไว้วนมาดูครับขอบคุณมากครับ
ได้เลยพี่ขอบคุณมากแวะมา
มาถ่าย อันนี้ให้โอ้โหเชี่ยสวยจริงว่ะ
ได้เลยครับพี่ขอบคุณครับ
อยากได้เลยอะ บางอย่างไม่ซื้อของมันหายากนะพี่ทุกวันนี้ ยอมในหินจัดขอบคุณครับ950 1,500ถ้า3ตัวได้เท่าไหร่แล้วพี่ลองถามพี่เขาให้หน่อยได้ไหม เลยอน คอนอาร์ต ชอบนี้ดิ ดูคลิปไอ้ครอบตอนนั้นแล้วอยากได้จำได้ไหม ที่มันโยนเหรียญอะ แต่นี้เป็นกล้ามเดิมแล้วก็ชอบ นี่ครับพี่3ตัว 2,500นะครับนี่หลอกพี่เขาราคาโคตรงาม เมื่อกี้บอกเลยไอ้ที่มันโคตรดีใจเลยนะ คอนอาร์ต ไอ้จาขอบแม่งทอยเหรียญผมได้มา3ตัว 2,500เอาวันนี้ดีใจจัด
ซื้อมาจากมันเหรอ
เห็นในคลิปมาพี่ดูตะเข็บเดียว บางโทษนะบาง
บางอันนี้มีเป็นบาง
โอ้โหนี่ อันนี้หามาโคตรนานเลย Quiksilver เลยอนในเหี้ยเอ้ย กูได้กับเขาแล้ว มันจะเด้งอย่างนี้เลยเนี่ย ถูกใจจัด หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
I just wanna know ฉันสุดท้าย I will let it go. I'm just telling you about เวลาก็ตอนความรักของเรา Take your time, take your time.
ชอบอันนี้ดิจุกลมแรดฟิง ของแท้เลย พี่ต้องสวัสดีครับถ่ายคลิปหน่อยนะพี่ นี่ ของร้านพี่ต้องนี่เป็นของที่ผมโดนตกตั้งแต่วันแรกที่พี่ต้องมานะครับ เพราะว่ามันตรงไทยอะพี่พวก custom นี่นะดูนี่มาจังหวะกำลังเปิดตู้พอดีเลย
ของเพิ่งมา
เยอะเลย นี่ อันนี้ไทยมาใหม่
เนี่ยอันเนี้
ตัวนี้ใช่ custom มันจะเหมือนกอริลล่าไงไอ้เนี่ยมันเป็น
ยเจ๋ง นี่
กระปุกออมสินด้วย
ครับอ๋อนี่เป็นกระปุกออมสินแล้วครับพี่
กระปุกออมสินมันจะเหมือนกอริลล่าไงมือมันจะยาวเห็นไหม
เฮ้ย
มันจะเป็นอย่างนี้เขาเรียก surf sling ก็คือมันจะแบกไอ้ที่
ครับครับครับเซิร์ฟใช่ไหมครับ
เล่นเซิร์ฟอ่ะใช่ surf sling
ดูถังขยะคุณอาย แล้วก็ ถ้าสำหรับใครไม่โดนสายแรดฟิงนะถ้าเป็นเสื้อวงนั้นหนักกว่าอีกนี่ดู
โอ้ย
<laughs> ร้านลูกพี่นี่คือบอกเลย
ไม่อันนี้ที่ชอบนะ
แต่ระบบ
ไม่ได้แบบเน้นนะ ขายไม่ค่อยออกหรอก
พอเอา shovel ออกไปแล้วเอาผ้าเขาได้เยอะเลยใช่ไหมครับพี่ต้องครับ
ใช่เพราะว่า ไม่ไหวมันหนัก เข็นไม่ไหวแล้ว
ตอนแรกจะมี shovel จอดอยู่ตรงนี้นะครับ
เข็นไม่ไหวแล้ว
ลูกพี่อ่ะเอากลับแล้ว
ก็มีฝรั่งเขาสนใจ เดี๋ยวเขาจะไปดูที่บ้าน
ที่บ้านใช่ไหมครับ
ใช่เขาอยากได้อยู่นะ
คุณนิวเวลาซื้อเขา
เขาจะไปซื้อเราขับไม่ไหวแล้ว
ส่งกลับเลยส่งกลับเลยใช่ไหมครับพี่ต้อง
ใช่ เอาเลย เต็มที่เลยเราขับไม่ไหวแล้ว
เอาเลย
ขับไม่ไหวแล้ว
เวทปุงเวทป้า
ไม่ได้ขับแล้ว
ลูกพี่เยอะมากนะครับผมนะเดี๋ยวผม ดีดเฟซไว้ให้นะครับผม เดี๋ยวผมมาหาครับพี่ต้องขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะขอบคุณครับสวัสดีแวะมาดูด้วย
ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปทัวร์ตึกแดงนะครับใครชอบคลิปแนวนี้นะครับก็รอติดตามคลิปหน้านะครับเจอกันครับ